ตึงพวกน้องอยู่ไหนแต่แรกกับน้อง
ฮะ
พวกอยู่น้อย
ว่าอยู่ตาปูหันใจหนูค่ะ
อยู่ตะดง
อันนี้อยู่ตาปูจะโดนบ้านหนองแวก
อ่า
ตึงเหลือกันแล้วเหลือกันแล้ว แต่เล็กก็นี่เหลือกับจ้านั่น ก็ตำมาเหลือไม้ค่ะ
เลยไม่
ค่ะเตรียมอยู่ไม่เหลือเตรียมไม้ อันนี้ก็ตำตุนซีแล้ว
อยู่วงน้อย
วงกบ
วงกบ
ค่ะ
เคยว่าหน้าวงมันน้อง
ประตูหน้าต่าง
ย่อยพวกเขา น่ารักปีน้องนะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องจะบอกปีได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เหลือกับพวก
ปีกว้างในอยากรู้นะคะ ก็ คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้สามปี ถึงน้องทองเนี่ย
ตอง
กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน
ตอง
ฮันเนี่ยพอตองได้เด็ดตึงจ้านไปเกิดที่โรงพยาบาลจานะ พอเกิดเสร็จตึงหม้อก็เหยียบเปรี้ยให้เลย ตึงหม้ออันไม่รู้ก็เหยียบลืมมาปลื้อแกเหยียบลูกเม็ดเม็ด เรามาถึงบ้านผัวห้าไม่ปอกแกเหลือปอนกัน
อียะ เอ้ย ช่วยไปลูกช่วยช่วยช่วยกู ช่วยแกตาย นี่ไงช่วยเพื่อมึงไม่ไม่ช่วยเพื่อมาพบรถกันหนึ่งแล้วไม่รู้แต่งใจใจมันปลื้มอะไรที อีไร มันก็อยู่ในคลอหรือเพื่อพี่นี่กู แต่มาปั๊บปนี้แล้ว ก็อยู่ในคลอจริงนะ ช่วยมึงมานี่ทำใจทำร้อยจริง อันกลางบ้านเพื่อนกูชวนกูซื้อรถเครื่องกัน งานเนื้อซื้อกันเต็มกันกูตรงพื้นมันตรงพื้น ก็มันในการรถแต่แม่ก็กูกันรม มันจะป้นรมปรีด ช่วยเป้บอกว่า น้องเจ้า
กา
แต่ตึ้งน้องเม็ดเม็ดเลยน้อง เฮ้ยตรงใจเลย เม็ดเม็ดเลยน้องนะ
กา
ไม่รู้ป่ะเฮ้ยเลยนะ
ไม่เลยกะ
ปี อันใช้เวลาแรงต้องยกข้ากันนะน้อง
อ๋อน้องต้องการให้กลับสู่สภาพเดิมค่ะ
น่าเป็นได้ไง เม็ดหมดเลย
ค่ะ
ไม่ปลื้มตึงว่าจะเม็ดปีกับเตอร์ ความรักของผีไม่ใช่รักกันเตเม็ดนะความรักของผีเปรียบมันรถส่งคันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาย้อนกันต้องคลม คันนู้นก็ต้องเข้าอูต่ำซีไอ้คันนี้ก็ต้องเข้าอูต่ำซี
ไม่ความมาเพื่อ
ไม่ว่าความรักของผีมันเป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เพื่อ
กันนู้นก็บุฟกันนี้ก็บุฟส่งกันมาจนนะ ยังไงยังไง กวางยางใต้ห้อง ต่ำยาก จริง รักน้องนะ
ค่ะ
คืนนี้ไปนอนกับผีเลยเดี๋ยวกันกันนะ
ว้ายแม่เอ้ยแม่จากว่าไอ้อุบาลจัดรีได้ตุยได้ตายโอ้ ไม่งั้นไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย คนใจมันต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษนะ
สุภาพบุรุษ ก็ไอ้สั้นเนี่ยทั้งหมด วันนี้มันพรุษเสีย
มาถึงก่อนเอาจูเอาแหละกูเป็นอะไรไอ้เปรต แม่เอ้ยกูมีพ่อมีแม่นะ
เดี๋ยวว่าอยู่นี่พ่อกับแม่ตายโหงมาแล้ว
มาถึงก่อนเอาจูเอาแม่เอ้ยมึงแหละกูเป็นอะไรไอ้จ้าห้วยกูมาได้ตายโหง
มันเร็วจ้อยเลย ไอ้ไรลูกลังลูกรังมันลูกดำมันเรือ
ไม่ต้องเลยนะไว้ไปเลยวันเลยแต่ว่าแกบอกว่าเราบริการวัดกาว่ามันไม่จะมาเจอจีบยิ่งเปรตจะปรีแม่เอ้ยแม่รักรักไปก่อนแล้วมันจะมาจูมาก่อนมันกูจ่อไปวันเลยแต่ว่า
ตำรวจกำลังนั่นก็เพิ่งเดี๋ยวมึงไม่ปาก ด่ากูกันเลยใจบู
เหมือนเปรตแต่แม่เอ้ยอยู่มันเก้อย่างอุบาทเลยตายห้องนี้
โอ้ยเปรตนี่ ใช่ ไอ้ต้องเราก็ลอยขึ้นขึ้นนี่แต่ยังลุ่ม ปีกแล้วมันตามันกำขึ้นนั่น ยังไงแก้วนี้ก็เหมือนจอบยอดคน อยากสู้มันไม่ใจให้เปื่อนตักมวนแล้วอย่าแม่ขี้ให้ตายอย่างนี้ กูให้ตายแล้ว แต่ว่าคุยกินมือทุกวัน
แม่เอ้ยแม่มาก่อนเอาจูเอาแต่กูไม่ได้ตายห้องแม่กูเป็นคนที่หากินเลยเปรตแม่เอ้ยแม่จากตายห้องกูไม่ได้ทำบาปปานนั้นกูไม่ได้เป็นผู้หญิงหากินกูไม่ใช่กะหรี่ไอ้มาเออ แม่เอ้ยแม่มาตีก่อนเอาจูมากูเราไม่จะไปจ่อกูไปตายไปละ
ไอ้นี่ อีแมท ด่าคืออีแมท เกลียด อีหม้ออย่าลืม อีไม่รู้ว่าเอ้ย อีเคยพิการ อีเรโตอีอิติปิโสปะกวา มันตรวจแล้วนั่น
ไม่ต้องมายุ่งกูเลยไปละ
ตำรวจกันกวาดกันของกวาด ป่ากลางโบสถ์ ป่ากลางโบสถ์ดู ป่ากลางโบสถ์กันร้อยในวัดมันจะตีปรีด บ่าววีได้แต่งเพลงลาวในกลางโบสถ์เพลงร้อยไม่มีประโยชน์กลางเบ็ด แหม ปี โดโหโห ป้าอยู่ปะ โอ้โหโห มันโยกันตามกระเด็ด แนบแนบแนบ ให้ไปไปดู อย่างมั่วเลย วิเวกูต้องตายโอ้หรอ อัน
มึงไม่ต้องมาตามกูเลยนะไอ้ตัวไอ้เปรตตายโอ้
หอยนี่วัดจะต้องวัดอยู่มันเปรียอย่างยองมึงลงไปนี่
อย่าไปได้วะ ช่วยกันพี่บ่าวช่วยกัน
ไอ้ต้องกับคุณยิ่งกันจำได้จัดมาจำได้มาลงมา ไอ้ได้พวกทีลาว มึงอย่าไปเตะตัวกูว่ากูว่าจะเลยวะ เฮ้ยชีวิตกูมันเรื่องที่เหรอวะ ไปโตไปตีหม้อ ไปโตไปไปแต่กูไม่ว่าง กูปาดอกแจไปแต่งตีเม็ดแน่แก้ว น้อยดอกแจเนี่ย ตัวดอกนี้เม็ดเลยแต่กูควันหัวตัวมึงนะไปไปไป